ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ มันคือต้นของหญ้าสมุนไพร เรียกกันว่าหญ้ารีแพร์ มีสรรพคุณทางยาเยอะมากนะคะ มีใครสนใจอยากจะได้พันธุ์หญ้ารีแพร์ไปปลูกกันไหม ที่สวนอ้อมีเยอะนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะหญ้ารีแพร์ นะคะ เวลาอ้อส่งเป็น2แบบ แบบแรกนะคะ คือหญ้ารีแพร์ถอนทั้งต้นอย่างนี้ค่ะ ถอนขึ้นมาทั้งต้น ส่งให้อย่างนี้เลย เพื่อนๆไปถึงเอาต้นชำลงกระถางได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ถอนให้ทั้งต้นอย่างนี้ นี่คือส่งแบบวิธีที่1นะ วิธีที่2ขายยกกระถางค่ะเพื่อน เป็นกระถางเล็กๆ ซึ่งอ้อชำติดแล้ว ส่งให้ทั้งกระถาง วิธีที่3ก็คือเป็นหญ้ารีแพร์อย่างนี้แหละ แต่อ้อถอนแล้วตากแห้งนะคะ ใครสนใจอยากจะได้หญ้ารีแพร์ ไปต้มทาน อยากจะได้ไปปลูก อยากได้พันธุ์ที่สวนมีเยอะมากนะคะ 087 606 9955 ID Line AUNGSARA 09 อังสรา09 กับพันหญ้ารีแพร ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สนใจสั่งทักถามกันเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ